อันนี้คือรวมเศษใบไม้แล้วก็ขี้ปลาต่างๆ
ใช่ที่ปลาใบไม้ต่างๆที่ตกลงไปนี้ก็เก็บไปใส่ถังปุ๋ยได้หมด
แล้วก็เอาไปกิน
ฮะ
เอาไปปลูกต้นไม้ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
แสดงว่าพี่บอสกำลังเอาสิ่งนี้ไปกิน
ใช่นี่คือนี่คืออาหารของผมนะเนี่ย
<laughs> อื้อหือ ได้แค่นี้
น้อยไป ตักตั้งนานเดี๋ยวไปตักข้างๆดีกว่านี้มันช้า เย้ คนดูทางบ้านคุณอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นแค่การต่อสายยางให้น้ำมันออกมานะเว้ยแต่ว่ามันเท่กว่านั้นเยอะเพราะว่าน้ำที่เราได้มาเนี่ยเราไม่ได้ใช้พลังงานพลังงานหลวงเลยอ่ะคือไฟดับไม่เป็นไรอ่ะ
อ่า
ไฟดับผมยังมีผักกินแน่นอนเออ
โคตรเท่โคตรเท่
เออ
อยากให้พี่บอสอธิบายว่าถังปุ๋ยมันทำงานยังไงแบบว่าเอา concept แบบง่าย
อ่ะ concept ง่ายๆใช่ไหมคุณลองจินตนาการว่าในป่าเนี่ยมันไม่มีคนใช่ไหมมันก็ไม่มีใครคอยมาเก็บใบไม้หรอกเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พอเวลามีอะไรตายมันก็ทับถมทับถมทับถมกันเรื่อยๆพอมันทับถมมากพอเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบอาหารให้กับพืชรุ่นต่อไป
ๆอืม อืม
นี่คือเรากำลังเลียนแบบธรรมชาติอยู่ concept ก็คือต้นไม้มันกินกินศพของเพื่อนมันได้หรือกินศพของตัวมันเองได้
คือต้นไม้ตายก็กลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต้นต่อไปกิน
ใช่เพราะฉะนั้นนี่คือการที่เราทำอย่างนั้นอยู่
แล้วความชื้นนี่จำเป็นแค่ไหนครับ
มากๆเลยครับถ้าไม่มีความชื้นไม่มีชีวิตครับเหมือนที่เขาบอกว่า water is life ครับน้ำคือรากฐานของทุกชีวิต
แสดงว่า concept ของถังนี้ก็คือเอาซากไม้เนี่ยมาทับถมกันแล้วก็ทำให้มันชื้นเรื่อย
ใช่ใช่เหมือนกับในในป่าจริงเพราะในป่าจริงอ่ะพอเวลาต้นไม้มันทับถมกันหนาขนาดนี้ข้างล่างมันจะชื้นเอง
ๆเวลาฝนตกมันก็จะเก็บความชื้นได้เรื่อยๆใช่ไหม
ได้นานได้แบบหลายอาทิตย์อ่ะสองสามอาทิตย์เลยอ่ะ
อยากรู้ว่าทำไมต้องเจาะรูตรงนี้
ที่ต้องเจาะรูตรงนี้เพราะว่าเพื่อให้ออกซิเจนเข้าครับคือในป่าแล้วน่ะมันก็มีออกซิเจนทุกที่แหละ
แต่ด้วยความที่มันเป็นถังพลาสติกเนี่ยมันเข้าไม่ได้เลยแล้วก็เลยต้องเจาะให้มันเข้าได้หน่อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะพลาสติกมันไม่มีอากาศที่เข้าได้ด้านข้าง
บ้านนี้
ง่ายมากง่ายมากก็คือทุกคนทำได้แค่คุณมีสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วซึ่งทุกคนก็มีอยู่แล้วล่ะที่บ้านน่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าเป็นต้นไม้ใบไม้คุณมีอยู่แล้วล่ะทุกคนที่บ้านฟรีแน่นอนแล้วคุณก็เอาสิ่งนั้นน่ะมามาทำให้มันเปียก
<laughs> อืม แล้วก็รอ
แล้วก็รอรอแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยเว้ย
เอออยากจะรู้ว่าบางทีผมเห็นพี่บอสเอาไม้ไปเผาแล้วก็เอาขี้เถ้าเนี่ยมาโรยมันคืออะไรครับ
อ๋อ คือการที่ผมเอาไม้ไปเผาเพื่อเอาขี้เถ้ามันคือการที่เราเราเลียนแบบในในป่า ในป่าเนี่ยไฟป่ามันเกิดขึ้นธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งเลยนะ ไฟป่าเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตของพืชเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็กำลังเลียนแบบดินในป่าว่าเอ้ยดินตอนนี้มันมีการเผาไหม้เกิดขึ้น มันก็เลยจะเป็นการเร่งดอกบ้างอะไรเงี้ย อย่างต้นไม้สีขาวต้นนั้นนะฮะ ผมเอาชอบเอาถ่านไปเท เพราะว่าแม่ผมอยากให้มันออกดอก ผมก็เลยเร่งปฏิกิริยามันโดยการเอาขี้เถ้าไปเท ดอกมันก็เลยออกเร็ว
การเผาไหม้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ใช่คือคือไฟป่าเนี่ยมนุษย์ไปจุดก็มี
แต่ธรรมชาติก็มี
แต่ธรรมชาติก็มีใช่
อ่า
นี่โหลูกนี้โดนกินแล้วเห็นเปล่านี่โดนกินแล้วเนี่ยเนี่ยมันสุกเกิน
อืม
มันสุกเกินจนโดนตัวอื่นกินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ลูกไหนแดงเราต้องเก็บให้หมดละ
เก็บแล้วก็ไปวางไว้เฉยๆในบ้าน
อ๋อก็ถ้าเกิดยังยังไม่แดงก็เราก็วางไว้ก่อนเฉยๆถ้าเกิดแดงอย่างนี้แล้วกินได้ละ
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าให้ตัวอื่นกินบ้าง มาชิม มะเขือเทศจากสวน
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
มันพุ่งเว้ยรสชาติมันพุ่ง
อันนี้เป็นมะเขือเทศต้นที่พี่ปลูกสำเร็จต้นแรกในชีวิตเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับแต่มันไม่ได้สำเร็จแค่ต้นเดียวมันสำเร็จทีหนึ่งสามต้นผมทำแบบวิทยาศาสตร์ไง
มันทำซ้ำได้
มันทำซ้ำได้ปกติกินมะเขือเทศปะ
ไม่กิน
อ่ะเดี๋ยวให้ดู react นะฮะ
กัดทีมันน่าจะพุ่งออกมา
เอาไปเข้าไปทั้งปากเลยเออ ให้ดูมะเขือเทศไปด้วย
อืม เปรี้ยวนะ
อืม
แต่ก็ใช้ได้เลยอ่ะ
มันไม่คาวป่ะความรู้สึกอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณคิดว่าคุณจะสามารถกินมันสดเป็นขนมได้ไหมฮะ
เป็นขนมคงไม่ได้ <laughs> แต่กินกินเพื่อสุขภาพมาได้
<laughs> ก็เลย อ๋อเลยจะเอาไปลองปั่น
จะลองปั่นเหรอ
เออเดี๋ยวเอาไปลองปั่นดีกว่า
โหลูกใหญ่มาก
อู้ อู้ อู้
<laughs>
เป็นไงเป็นไง
หืม ความเต่งตึงของน้ำในมะเขือเทศอ่ะมัน อย่างเงี้ยเพราะมันรู้สึกแบบสดชื่นเลยมันเปรี้ยวๆหวานๆแล้วมันก็
ปั่นคนได้ครึ่งแก้วมั้งเนี่ยฮะฮะ
ครึ่งแก้วได้คนละช็อตได้คนละช็อตเดียวอ่ะจริงๆ สดจ้า ด การปลูกผักผลไม้อ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะกินได้พร้อมกันทั้งต้นเว้ยมันจะมีบางลูกสุกก่อนบางบางลูกสุกหลังถ้าอันไหนสุกแล้วอ่ะเราจะหยุดเวลาไว้โดยการเอาลูกสุกนั้นแช่ตู้เย็นส่วนลูกไหนที่ยังไม่สุกอ่ะเราจะเอาวางไว้ข้างนอกจนมันสุกแล้วค่อยเอาลูกสุกใส่ตู้เย็นเป็นการแบบสะสมไปเรื่อยๆอ่ะออมมะเขือเทศไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเยอะพอหรือว่าผลไม้อะไรที่เยอะพอเราค่อยกินทีเดียวที่เราอยากจะกินมันอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องกินทีเดียวหมดก็ได้ก็ค่อยๆกินตามมันโตก็ได้
หืม หืมผมว่ามันต้องผักแน่ๆเลยว่ะ
อ่า
น้ำมะเขือเทศสดๆจากสวนครับ รสชาติผมให้อร่อยนะ แต่ว่ามันยังต้องเคี้ยวอยู่ปั่นเพิ่มเลย
ทำไมอ่ะ
เนื้อเยอะไป
เป็นบาร์เทนเดอร์ที่สตู
จริงๆบาร์เทนเดอร์คืออาชีพล้างแก้วเว้ยบอกให้ล้างแก้วแล้วคุยกับผู้คน
เขาต้องมีสูตรไหม
สูตรจำแป๊บเดียวได้อันนั้นมันเรื่องเล็กเรื่องการ entertain ลูกค้านี่เรื่องใหญ่กว่า
อืมบาร์เทนเดอร์คือพูดคุยกับลูกค้า
เวลาลูกค้าอกหักอกหักมาอะไรเราก็ต้องคุยปลอบโยนเขาได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็อันนี้นะฮะเป็นน้ำสุขภาพนะฮะก็ ทางทางร้านเราเลี้ยงทุกทุกท่านนะฮะโอ้โอ้โอ้ นึกว่าจะไม่ได้เคี้ยวแล้วยังไงก็ได้เคี้ยวดูทรงแล้วโอ้พร้อมหรือยังครับทุกท่าน
โอ้ ย
นี่คือ Tomato Shot อ่ะลองดู
หมดเลยใช่ไหม
หมดเลยหมดเลย
หมดเลยนะ
หมดเลย
อื้อหือ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
เฮ้ยเคี้ยวเคี้ยวสู้สู้สู้
โดนไปสองสามที
เป็นไง
ตกใจตอนแรกอ่ะ
ตกใจรสชาติมาก
ตกใจอ่ะเพราะว่า
มันอืม
มันรสชาติที่ สมองไม่ได้คำนวณไว้อะ
<laughs>
โอ้โหผมก็นึกว่าคุณกระดกเป็นช็อต
ยังไม่หมดเมื่อ
ยังไม่หมดเลย
จังหวะหน้าเมื่อกี้คือแค่จิบนะเว้ย <laughs> มีอะไรจะบอกน้องๆที่ฝึกกินผักอยู่ไหมช่วงเนี้ย
อย่าเริ่มด้วยเมนูนี้ดีกว่า
<laughs> ถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่รอบที่แล้วที่ปลูกมะเขือเทศจะเห็นว่ารอบที่แล้วผมทำตายเว้ยแต่รอบนี้มันไม่ตายรอบที่แล้วก็เป็นกระถางแก้มลิงแบบเนี้ยสองชั้นเหมือนกันที่ประดิษฐ์เองแต่ว่ารอบเนี้ยที่ต่างกันก็คือว่าไอ้เจ้ารูท่อน้ำทิ้งเนี่ยรอบเนี้ยผมเลือกเจาะขนาดที่มันใหญ่กว่า เดิมค่อนข้างค่อนข้างมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้มันก็เลยทำให้น้ำที่ส่วนเกินไหลออกมาได้ง่าย แล้วก็อากาศออกซิเจนต่างๆเนี่ยมันเข้าไปเจอรากได้ง่ายผ่านรูนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปลูกมะเขือเทศรอบนี้รอดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รอดแค่ต้นเดียวนะ แต่มันรอดหนึ่ง สอง สามต้นสี่ต้นเลย นะมะเขือเทศสี่ต้นของผมรอดหมดเลยนะครับ ด้วยเทคนิคการที่ใช้กระถางแก้มลิง แล้วก็ให้ออกซิเจนเข้าไปในรากได้เยอะๆนะครับ ใครที่อยากจะปลูกต้นไม้ แล้วคุณมีปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับ ก็ลองเอาอันนี้ไปใช้ได้ เฮ้ยสุกสุกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เพิ่งพูดเสร็จเลยสุกอีกละ เฮ้ยมะเขือเทศ โอ้โหข้างล่างไม่มีอีกอะ เฮ้ย โอ้โห ไปปลูกมะเขือเทศกินกันนะครับ